สวัสดีค่ะ
ออกมาแบ่งปันเรื่องราวที่มิจฉาชีพงงนะคะว่าทำไมเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้มีแอปธนาคารสี่แอปแต่ไม่สามารถที่จะดูดเงินออกไปได้ทั้งที่ทำการโอนแล้วนะคะแต่การโอนนี้ถูกระงับโดยการที่ มีการ ระงับแล้วก็ที่สำคัญซิมเสียนะคะไม่ดูดเน็ตนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นปาฏิหาริย์นะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังกดไปที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะตำรวจไซเบอร์นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะหลังจากถูกแอปดูดเงินนะคะก็จะรายงานเข้าไปที่ตำรวจไซเบอร์นะคะ
สวัสดีค่ะ สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ยินดีให้บริการค่ะ ท่านสามารถสอบข้อมูลเบื้องต้นได้อีกช่องทางที่ เซ็ตบอทไลน์ แอส ไอ Police หนึ่งสี่สี่หนึ่ง คดีหลอกซื้อสินค้าและบริการ กดหนึ่ง กรณีถูกระงับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ กดสอง คดีหลอกลวงให้กู้เงิน กดสาม หากท่านถูกหลอกลวงในคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอื่น ๆ หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ กดศูนย์ ขออนุญาตบันทึกการสนทนา เพื่อพัฒนาปรับปรุงการบริการให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ขอบคุณค่ะ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพอดีว่า อ่าเป็น ลูกค้าจากอุดรธานีนะคะถูกกรมที่ดินนะคะหลอกแล้วก็ดูดเงินไปแต่ว่าพอดีว่าเอ่ออยากจะแจ้งเบาะแส <coughs> เกี่ยวกับบัญชีม้าหรืออะไรที่เขาพยายามดูดนะคะเพราะว่าพอดีมีไมโม่
ระบุได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ระบุได้ไหมคะ
คือคือเป็นปาฏิหาริย์มากเลยพี่พอดีเพิ่งออกจากวัดมาแล้วแบบแล้วแบบอยู่ดีดีมาถามที่ อ่าที่ทีโอทีเขาบอกว่าแปลกมากเลยคือเน็ตเนี่ยใช้รายปีแต่ว่าทำไมซิมมันเสียก็เลยทำให้ดูดแล้วมันมันไม่ไปอะค่ะมันถูกระงับจ้ะแต่พอดีเราได้ข้อมูลตอนดูดอะเราไม่รู้เพราะว่า เอ่อเครื่องอยู่ดีๆแบตมันหมดอะค่ะพี่แต่นี้พอมาเสียบดูปุ๊บถึงรู้ว่ามีการแจ้งเตือนค่ะ
อืมใช้ iPhone ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ได้ใช้ iPhone ค่ะแต่ใช้อ่า
อืม
อ่า Android รุ่น รุ่นของ Oppo ที่มันเป็น แปดจี อะค่ะ
อืม
แล้วก็เพิ่งอัปเดต
ถือว่าโชคดีมากเลยค่ะ ก็คือมันยังไม่ดูดเงินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ถ้าดูดออกไปไม่มีเงินกินข้าวเลยพี่จ้ะ
ค่ะ เบื้องต้นเนี่ย คือคุณล้างเครื่องหรือยังคะ ให้ให้ลิงก์ที่คุณกดแล้วฝังล้างล้างแล้วใช่ไหมคะ
ล้าง ล้างแล้วค่ะแล้วก็ทางเอ่อกสิกรทางอ่าออมสินก็ช่วยเพราะตอนนั้นคือคือเขาให้รีบถอนเงินออกไปก่อนเลยเนื่องจากว่าเราอะไปเผลอแล้วรู้สึกเราไปอนุญาตสามข้ออะค่ะพี่แต่ว่าลักษณะมันเป็นเหมือนการช่วยเหลือแต่ว่ามันไม่ได้แบบบอกข้อความว่า
อืม อืม
<coughs> เหมือนเราต้องการให้มา control อะไรเรา เพียงแต่ในนั้นบอกว่าให้อัปเดตข้อมูลแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรอ่ะ
อืม
ก็จะแจ้งปัญหาคือที่เราอ่ะเราระวังมากเลยแล้วก็ที่สำคัญนะ คือคิดว่าเขาไปได้ข้อมูลมาค่ะเนื่องจากว่าเราเพิ่งซื้อที่โอนที่แล้วเขาบอกเลยว่าแปลงนี้หมายเลขโฉนดเท่านี้เนื้อที่เท่านี้ ให้คุณเนี่ย <coughs> เหมือนเตรียมโฉนดแล้วก็เตรียมบัตรประชาชนแหละไปรอเจ้าหน้าที่อยู่ที่เอ่อการอัปเดตข้อมูลหนูก็ขับรถไปอะค่ะพี่เขาก็บอกทิศเหนือทิศใต้อะยืนให้ดีนะแล้วก็บอกที่ข้างๆด้วยนะว่าจะมีการมาอัปเดตข้อมูลหนูก็เข้าใจว่าเหมือนรางวัดอะค่ะ มันมันก็เลยต้องไปพอไปปุ๊บเนี่ย เอ่อ สิ่งที่
ไม่ใส่อยู่กับคุณอะไรคะ
เอ่อวัญชิตาวัญชานนท์ค่ะ
วันชิตานะคะ
ค่ะวัญชานนท์ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ที่ความเสียหายไม่เกิด อ่า ต่อไปก็อย่าไปกดลิงก์อะไรอีกนะคะ เพราะว่าเขาออกข่าวโฆษณาประชาสัมพันธ์แล้วนะคะว่ามันเป็นลิงก์มิจฉาชีพนะคะ
จ้า จ้า
เพราะว่าถ้าเงิน
ค่ะ
ถ้ามันสูญเสียไปแล้วเนี่ย ยากจะเอาเงินคืนได้นะคะ
เข้าใจค่ะพี่
ค่ะ ค่ะ อาจจะแจ้งเป็นแจ้งเบาะแส อ่าบัญชีม้ามิจฉาชีพใช่ไหมคะ
อ่าหมายเลข ใช่ค่ะก็คือเขาเขาโอนจากเลขบัญชีหนูไม่สำเร็จเพราะว่าธนาคารกสิกรเนี่ยก็บอกมาเลยว่าเอ่อ
อืม
รายงานโอนเงินไปยังธนาคารกรุงไทยเลขบัญชีสองหนึ่งแล้วก็จะมีแบบกากบาทสี่ตัวลูกอ่าอ่าเหมือนเขาปิดไม่ให้เห็นแล้วก็สามศูนย์เจ็ดสามเนี่ย
อืม
คือ คือตัวเนี้ยเหมือนอ่าถูกระงับ เวลาเขาเขากดไปตั้งแต่คือหนูคุยกับเขาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนสิบหกจุดสามศูนย์เขาไม่วางสายเลยอะไรเงี้ยค่ะในไลน์ ก็ทำให้เขากดตั้งแต่สิบสองจุดสองศูนย์
อืม
สิบสองจุดสองห้า สิบสองจุดสองหก สิบสามจุดศูนย์สอง สิบสามจุดศูนย์หก
ค่ะ
สิบสามจุดศูนย์
เลขบัญชีม้าเลขอะไรคะ
เอ่อสองหนึ่งค่ะพี่
ของกรุงไทยเนาะ
กรุงไทยค่ะพี่หนูก็อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นเป็นเป็นชื่อใครอะไรเงี้ย สองหนึ่งแล้วก็กากบาทสี่ตัวพี่ แล้วก็
ถ้ากากบาทสี่ตัวเจ้าหน้าที่จะเช็คไม่ได้นะคะ
สาม ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ทางธนาคารกรุงไทยจะเช็คได้ มีเบอร์โทรมิจฉาชีพไหมคะ
มีมีค่ะสี่เบอร์เลยค่ะพี่
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ค่ะหมายเลขค่ะ
เดี๋ยวแจ้งพี่ไว้เลยเนาะอ่าเบอร์บัญชีของมิจฉาชีพที่โทรหาเบอร์หนูสองเครื่องเลยนะคะเพราะว่าตอนแรกโทรเบอร์เครื่องหนึ่งหนูไม่ได้ใช้แอปธนาคารเขาก็เลยเปลี่ยนไปใช้อีกเบอร์หนึ่งเบอร์ที่เขาโทรเข้ามาครั้งแรกเลยนะคะเขาโทรมาหาลูกก่อนแล้วก็ลูกก็บอกว่ากำลังเรียนหนังสืออยู่ต้องโทรหามาม่าอ่ามาม่าอยู่อุดรเบอร์ศูนย์หกสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เก้าหนึ่งหกแปด เจ็ดศูนย์หก
ค่ะ
เบอร์ที่สองนะคะศูนย์หกหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แปดเก้า
ค่ะ
หนึ่งสามสี่ สองห้า
ค่ะ สองห้าค่ะ
ค่ะเบอร์ที่สามนะคะพี่ศูนย์เก้าสี่
ค่ะ
เก้าสองหนึ่ง
ค่ะ เก้าสองหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหกห้า
ศูนย์หนึ่งหกห้าค่ะ
ค่ะแล้วแล้วอ่า เบอร์อีกอันหนึงจะยาวมากเลยค่ะบวกหกเก้า
บวกอืม
เจ็ดศูนย์ห้า
หกเก้าเจ็ดศูนย์ห้าค่ะ
หนึ่งสามเก้า
ค่ะ
แปดแปดแปด
ค่ะ
สองหก
ค่ะ
เจ็ดสี่หนึ่ง
ค่ะอันนี้เบอร์ต่างประเทศนะคะที่เบอร์สุดท้ายเจ้าหน้าที่อ่าแนะนำให้กดดอกจันหนึ่งสามแปดค่ะเพื่อบล็อกเบอร์ต่างประเทศไม่ให้โทรหาคุณอีก
อืม
นะคะ
ไม่ไม่ตอนนี้หนูหนูพูดตรงๆว่าหนูแบบว่ามันมันมันเหมือนผ่านความวิตกมาได้แล้วตอนเนี้ยหนูก็คุยกับเขาดีๆ
ดีค่ะ
ค่ะพอเขาโทรมาเนื่องจากเขาเขาถามว่าหนูใช้เน็ตอะไรใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรแต่หนูอ่ะคือไปถอนเงินออกมาแล้วหนูก็เลยบอกเขาว่าป้าปวดหัวไม่อยากคุยกับหนูแล้วป้ารู้หมดแล้วลูกป้าไม่อยากด่าอะไรเนาะคนปฏิบัติธรรมบุญหนูน้อยแล้วก็แบบทำให้คนแบบว่า เอ่อป้างงแล้วป้าก็ตกใจแล้วที่สำคัญ ถ้าจะบอกตรงๆป้าก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับซิมอยู่อยู่ดีๆซิมก็ไม่ดูดเน็ตอ่าหนูก็เลยดูดไม่ได้หนูพอแล้วนะไม่ต้องโทรหาป้าแล้วเขาก็หยุดค่ะ จ้ะเป็นคนไทยพูดเพราะด้วยค่ะพี่พูดแบบเด็กๆอยู่เลยค่ะหนูจะไม่เจอเหมือนเสียงแบบออกลาวๆหรือพม่าพม่าอะไรอย่างเงี้ยไม่เจอค่ะเจอตัวนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะก็อย่างน้อยก็อาจจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่อ่าเรียกว่าเจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะสวัสดีนะคะ